สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเกม LINE Rangers ทุกท่านครับแฟนเกม LINE Rangers หรือคนรัก LINE Rangers หรือคนรักโคโลโบเกม LINE Rangers นะครับ ก็สามารถดูได้ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเทพีแห่งการสร้างสรรค์โคนี่หรือจะเรียกว่าโคนี่สายไหมก็ได้นะครับ มันมีจับใน stage พิเศษกับ stage หลักก็น่าจะมีนะครับเห็นว่ามันน่าจะมี 7 ดาวนะ ใช่มันมี 7 ดาวด้วยนะครับใน stage หลักก็สามารถทำ P100 ได้ นะครับใน stage พิเศษก็มีร่าง ultra ให้เลยนะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเล่นกันอยู่แล้วนะครับ stage พิเศษก็น่าจะได้กันมาเต็มบ้านเต็มเมืองกันหมดนะครับเพราะมันออกง่ายอยู่นะผมว่ามันน่าจะออกง่ายนะครับไม่รู้คุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันว่าออกง่ายไหมนะ แต่วันนี้เนี่ยประเด็นก็คือเราจะมาใส่น้ำเต้าชาแมนเดอะวอฟนะครับ ก็เป็นน้ำเต้าแห่งการลด cooldown ที่มันมี ใช่มันมาเป็นอันแรกของเกมนะครับลด cooldown skill นะ ก็เราจะมาลด cooldown จาก 4 วินะครับ skill stun ของมันเนี่ยประมาณ 4 วิ ก็ต้องขอขอบคุณเพจโยมิเอาไว้ด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับผมนะครับ ก็ผมไม่ได้ไปขอเขาหรอกนะแต่ผมก็พูดแต่ผมก็ให้เครดิตแล้วนะถึงผมจะไม่ได้ขอแล้วก็ไม่รู้ขอทำไมนะข้อมูลเล็กๆน้อยๆแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ผมจะให้เครดิตไว้แล้วกันนะครับ เพจโยมิก็ให้ข้อมูลผมมานะครับ ที่เป็นข้อมูลอาจจะไปดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ผมมองว่ามันเป็นข้อมูลที่ เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับที่จะได้รู้ว่ามันเบื้องต้นเป็นยังไงนะ คืออาจจะเอาไป เห็นภาพง่ายกว่าถ้ามันมีแบบนี้เอาไปเล่นใน stage พิเศษ stage อะไรก็ได้นะครับ ก็มันจะได้แบบจัดแจงตัวได้ถูกอะไรเงี้ยนะผมก็ อาจจะ ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าผู้เล่นใหม่สมัยนี้เป็นยังไงนะเขาคิดยังไงกันเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็คิดนะว่า เราไม่รู้ตัวละครเราก็ไม่รู้จะใส่มันยังไงใช่ไหมหรือว่าข้อมูลเป็นยังไงนะครับในเรื่องของระยะเวลา skill ก็ดีนะครับในเรื่องของการโหลดตัวต่างๆอะไรเงี้ยนะครับแร่ธาตุที่ใช้ damage เป็นไงอะไรเงี้ย การจัดเกียร์เนี่ยเราก็ได้ปรับเปลี่ยนได้ถูกนะครับเพราะเรามีข้อมูลแล้วไง นะครับ โอเคก็ต้องขอขอบคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพจโยเมะนะครับ ทำแบบฟรีๆนะครับไม่ได้คิดเงินอะไรนะเขาก็ทำด้วยใจนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดี นะครับช่วยๆกันนะช่วยๆกันนะ ประเทศชาติก็ต้องพัฒนาต่อไปนะครับก็ต้องช่วยๆกันโอเควันนี้นะผมจะมาเล่นใน stage หลักให้ดู1ครั้งนะครับ แล้วก็จะไปดู replay stage PVP กันนะว่ามันช่วยทีมได้มากแค่ไหนแต่ผมมองว่ามันช่วยได้เยอะเลยนะเพราะว่าผมเคยเล่นแล้วนะครับ แอบเล่นแล้วไว้ง่ายนะครับ โอเคเราจะไปดูใน stage หลักกันก่อน ด่านนี้เนี่ย map น่าจะมากกว่าใน PVP นะครับเพราะว่า มันดูกว้างกว่านั่นเองนะใน PVP เนี่ย map ประมาณ 1,000 จุดครับระยะของ skill นี่คือ 300 จุดนะครับแต่ว่าข้อดีมันคือมันโหลด skill ไวนะครับ คือลีลาของ skill มันไวไวง่ายนะครับ มันไม่ได้ยึกยักอ่ะเอาง่ายนะครับ ข้อดีมันคืออะไรครับ ข้อดีของมันคือมันจะสนับสนุนทีมตัวชนของคุณ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อ คุณมีตัวชนที่แกร่งแล้วจริงๆนะครับ ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้แกร่งอะไรมากนะ ตัวชนผมมาตายง่ายๆนะครับ แต่ว่าผมเอามาใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะช่วยทีมได้มากขึ้นก็เลยเอามาใช้นะครับ โอเค เราจะช่างเรื่อง stage หลักไปก่อนนะ เรามาดูใน PVP นะครับ จะเห็นได้ว่าเขามีตัวบิน max นะครับ แต่ตัวชนเขาไม่ได้ดีเดอะไรนะครับ คือตัวภาคพื้นไม่ได้ดีเดอะไร ผมก็เลยสู้นะครับ จะมาดูกันนะว่ามันจะช่วยทีมได้ยังไงนะครับ หลักๆของมันเลยคือมันก็เป็นได้แค่ตัว stun นั่นแหละนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันยืนไกลไงอย่างที่บอกนะครับ แล้วมันก็มี stun นะครับ แต่ดูนะมันโจมตีเยอะจังวะมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะครับ คือมันควรจะใช้ skill ตลอดนะ นะโจมตีครั้งหนึ่งไม่ว่านะ แต่ถ้ามันมาเกิน2ครั้งนี่คือเริ่มไม่ดีละ เริ่มลังเลแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันก็ช่วยทีมได้ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกไหมว่าทำไมตัวชนถึงจะต้องแข็งแกร่งนะครับ คือตัวชนนะครับ เกมนี้เนี่ยการที่คุณจะกดคูณ2ได้ต่อเมื่อคุณจะต้องมีตัวชนที่แกร่งมากนะครับ อย่างเมโลดัสเนี่ยหายห่วงเลยนะ มีเมโลดัสตัวเดียวนะครับ หายห่วงได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีมหลังๆเนี่ยจะต้องดีนะครับ ต้องส่งเสริมกันได้ดีมากๆนะครับ คือยังไง คือจะต้องมี buff หลบหลีก buff ต้าน buff แม่นยำ skill buff นู่น buff นี่อะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆ buff โล่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วทำให้ทีมหลังคุณยืนอยู่ได้นะครับ ถ้าทีมหลังคุณเนี่ยมาเป็นกระจุกแล้วนะครับ หรือเยอะมากพอนะครับ คือมันเป็นบอกยากนะ คนที่เขาเล่นมานานเขาจะรู้นะครับ นะ การกดคูณ2นะครับ แต่ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ชอบกดคูณ2นะ เพราะผมชอบกดเองมากกว่านะ มันดีนะครับ นะครับ ในนี้เนี่ยก็อาจจะกดคูณ2ได้แล้วนะครับ แต่ตัวชนผมมันตายบ่อยเกินไปนะ ก็เลยไม่กล้ากดนะครับ อย่างที่บอกนะว่าตัวชนมันต้องดี ตัวชนเนี่ยมี2ตัวจะดีนะครับ แล้วตัวหลังๆเนี่ยมันก็จะส่งเสริมกันได้ง่ายนะครับ ตัวชนก็จะได้ไปแบกได้ง่ายๆนะครับ การที่เราจะชนะได้เนี่ยมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็ไม่ได้ว่ามีเมโลดัสมีไทกะอะไรจะโหดนะครับ ก็ต้องมีตัวอื่นมาช่วยด้วยอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ตัว2ตัวนั้นจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะ ประมาณนี้นะก็ชนะมาได้นะ โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษที่ตีคนไทยนะครับ แต่ว่าก็ตีเพราะว่าอยากจะลองทีมเฉยๆนะครับ ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะชนะหรอกนะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆมันก็ชนะซะเองนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ถามว่าทำไมผมจะคิดว่าผมแพ้นะ เพราะว่าเขามีตัวมุนดุริยางยังไงล่ะนะครับ มันอึดมากๆเลยนะ แล้วก็มีตัวบินนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโหดนะครับ เพราะว่ามันบินมาเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าตัวการบินเราสอยได้ปุ๊บเนี่ยมันจะติด last attack ใช่ไหม แล้วมันจะทำให้แนวหลังผมตายหมดเกลี้ยงเลยนะ ผมเคยเจอแล้วนะ คือแบบปวดหัว คือแนวหลังตายไม่เท่าไหร่นะ ตัวการบินตายเนี่ยสิมันลำบากนะครับ เพราะว่าตัวการบินเนี่ยผมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวการบินธาตุมืดนะครับ มันก็เลยจะยิงธรรมดามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ แต่ยังดีนะครับที่แซลลี่ ส่วนที่หมากรุกของผมเนี่ยตัวการบินเนี่ยมันช่วยในการผลักไปก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโล่งอกไปได้อีกนิดนึง โอเคโดยรวมนะครับยังถือว่าสร้างกลุ่มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตัวเขาดันมากลางแมปนะครับ แต่ก็โอเคเริ่มเห็นผลแล้วนะครับ เริ่มค่อนข้างที่จะออกลายคำว่าดีขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ก็ถ้าใครมีแม็กแล้วเนี่ยคงไม่ได้ใช้แล้วแหละเพราะว่าเขาคงมีทีมเทพไปแล้วนะครับ แต่มันก็เป็นตัว P100 เนาะก็อย่างว่าแหละมันก็เอาไปเล่นได้อยู่ดีนะครับ แต่อาจจะไม่เหมาะ นะครับ มากนักนะ เพราะว่า stage หลักระดับ hard เนี่ยมันยืนใกล้มากยืนใกล้นะครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่น P100 นักนะ ทีม P100 เนี่ยชุดใหญ่นะมันสามารถเล่นระดับ hard ได้นะ หลายๆคนไม่รู้นะครับแต่ว่ามันต้องเป็นชุดใหญ่จริงๆนะ คือต้องเป็นตัว8ดาว max นะครับแล้วก็ต้องเป็นตัวในโคโบอะไรเงี้ยนะ อย่าง ตัวอะไรปะ ชื่ออะไรไม่รู้ตัวสีเขียวๆนะครับผมจำได้เลยว่ามันเป็นตัวแจกฟรีที่ อึดเกินอ่ะอึดแบบมึงไม่น่าเป็นตัวแจกฟรีอ่ะมันอึดมากๆนะผมเคยเห็นเขามาใส่ในทีม PVP นะโอ้โหนี่มันตัวแจกฟรีแน่วะเนี่ยแม่งโคตรอึดเลยนะครับ บางทีอาจจะอึดกว่าตัวที่มีในนี่ด้วยซ้ำนะครับในกาชานะ แต่ก็อย่างว่านะครับ เขาอาจจะสร้างมาแบบนานๆทีอะไรอย่างนี้นะแต่พอเรามาเจอตัวไม่ดีแม่งก็ไม่ดีเลยนะผมเคยนะครับ เคยเลิกเล่นไปตอนช่วงที่เมเรรัตมานะครับแล้วก็ตอนช่วงไอ้ไทกะมานะครับ คือแบบเฮงซวยไหมผมทำงานไงผมก็เลยเลิกเล่นนะผมว่าผมไม่มีเวลานะ แม่งโคตรแบบ ถ้าผมไม่ได้เล่นตอนนั้นนะผมก็คงจะเป็น นักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ดูเบอร์เกินไปนะแต่ก็นะ ถ้าหากว่าผมเข้าไปจับตลาดในก่อนที่มันจะมี ไทกะมาเนี่ยมันก็คงจะดีกว่านี้นะครับแต่ผมเข้าไปหลังจากที่ เมริวัตมานะผมเข้ากับตลาดตอนนั้นนะครับ อาจจะเข้าก่อนแล้วแหละแต่ผมอาจจะลืมนะครับเพราะว่าไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะไม่คิดว่ามันจะเป็นการสร้างรายได้ที่ดีขนาดนี้นะครับเกม Ranger แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย มันมีคนขายเยอะเกินไปแล้วตลาดวายแล้วนะครับเพราะว่าคนขายเยอะคนซื้อน้อยนะ คนขายมันก็กดกันไปกดมามันก็รู้ราคาไงใช่ไหมนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยตลาดอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่า โดยรวมเนี่ยมันก็ขายในพวกเพจได้อยู่นะครับโอเคนอกเรื่องมาถึงขนาดไหนแล้ว โดยรวมตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างใช้ดีผมแนะนำนะถ้าว่าใครไม่มีตัวสตันเนี่ยก็ถือว่าใส่ไปก่อนมันก็ได้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะงงว่าอ้าวแล้วผมก็มีตัวเอลิสต้อง2ตัวทำไมผมต้องใช้ นะก็คือมันตัวยืนหลังนะเอลิสเนี่ยมันออก skill ช้าลีลาอึดอาดมากนะผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะก็เลยต้องเอาตัวนี้มาใส่นะครับปรากฏว่าผลลัพธ์มันก็ออกมาดีเยี่ยมนะ แล้วผมก็ลืมบอกไปนะว่าเอลิสเนี่ยผมได้มาอีกตัวแล้วนะครับ ใช่ครับมี3ตัว แล้วที่ตลกคือ สุ่มได้ด้วย5ตัว ใช่ครับ ไอ้ที่มันตลกไปมากกว่านั้นก็คือผมใช้900 ruby สุ่มนะครับได้ร่าง ultra มานะครับ ตอนนั้นผมดีใจโคตรๆเลยนะแต่พอได้ร่าง ultra ใน5ตัวนะครับ5ตัวนะครับผม สุ่มแบบโง่ๆ5ตัวแม่งออกร่าง ultra อีกตัวหนึ่ง ตอนแรกก็โอเคได้อยู่นะครับแต่พอสุ่ม5ตัวออกร่าง ultra อีกตัวหนึ่งโอ้แม่เจ้า ทำอะไรเนี่ยเย้ย ไม่สงสารคนที่ไม่ได้เลยไงว่าสัตว์เอ้ยแต่ก็ช่างเถอะนะครับ ยังไงก็มันก็ collabo นี้รู้สึกว่าจะได้ง่ายมากๆนะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้กันนะแต่คนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะผมเคยมีไอ้ลองผมมาส่งไป ประมาณ300ตัว เดอะไอ้ไม่ใช่ดิ ชื่ออะไรบ้าลุยเจิด ลุยเจิดยังไม่ได้เลยแต่ก็ช่างเถอะนะครับคลิปนี้คงมีประมาณนี้แหละขอบคุณมากที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับก็ขอบคุณมากที่ดูกันแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้ว